เรื่อง พระนางเขมา ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวัน ทรงปรารภพระอัครมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร พระนามว่าเขมา ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า เยราครัตตาเป็นต้น หนามบ่งหนาม ดังได้สดับมาพระนางเขมานั้น ตั้งความปรารถนาไว้แท่บาทมูลของพระปทุมุตตรพุทธเจ้า ได้เป็นผู้มีพระรูปงดงามน่าเลื่อมใสอย่างเหลือเกิน ก็พระนางได้ทรงสดับว่า ทรงทราบว่าพระศาสดาตรัสติโทษของรูป จึงไม่ปรารถนาจะเสด็จไปยังสำนักของพระศาสดา พระราชาทรงทราบความที่พระอัครมเหสีนั้น มัวเมาอยู่ในรูป จึงตรัสให้พวกนักกวีแต่งเพลงขับเกี่ยวไปในทางพรรณนาพระเวฬุวัน แล้วก็รับสั่งให้พระราชทานแก่พวกนักฟ้อนเป็นต้น เมื่อนักฟ้อนเหล่านั้นขับเพลงเหล่านั้นอยู่ พระนางทรงสดับแล้ว พระเวฬุวันได้เป็นประหนึ่งไม่เคยทอดพระเนตรและทรงสดับแล้ว พระนางตรัสถามว่า พวกท่านขับหมายถึงอุทยานแห่งไหน เมื่อพวกนักขับทูลว่า หมายอุทยานพระเวฬุวันของพระองค์พระเทวี ก็ได้ทรงปรารถนาจะเสด็จไปพระอุทยาน พระศาสดาทรงทราบการเสด็จมาของพระนาง เมื่อประทับนั่งแสดงธรรมอยู่ในท่ามกลางบริษัทแล จึงทรงเนรมิตหญิงรูปงาม ยืนถือพัดก้านตาล พัดอยู่ที่ข้างพระองค์ ฝ่ายพระนางเขมาเทวีเสด็จเข้าไปอยู่แล ทอดพระเนตรเห็นหญิงนั้น จึงทรงดำริว่า ชนทั้งหลายย่อมพูดกันว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสโทษของรูป ก็หญิงนี้ยืนพัดอยู่ในสำนักของพระองค์ เราไม่เข้าถึงแม้ส่วนแห่งเสี้ยวของหญิงนี้ รูปหญิงเช่นนี้เราไม่เคยเห็น ชนทั้งหลายเห็นจะกล่าวตู่พระศาสดาด้วยคำไม่จริง ดังนี้แล้วก็มิใส่ใจถึงเสียงพระดำรัสของพระตถาคต ได้ประทับยืนทอดพระเนตรดูหญิงนั้นนั่นแล ในร่างกายนี้ไม่มีสาระ พระศาสดาทรงทราบความที่พระนางมีมานะจัดเกิดขึ้นในรูปนั้น เมื่อจะทรงแสดงรูปนั้นด้วยอำนาจวัยมีปฐมวัยเป็นต้น จึงทรงแสดงธรรมให้เหลือเพียงกระดูกในที่สุด โดยในที่ข้าพเจ้ากล่าวแล้วในหนหลังนั่นแล พระนางเขมา พอทอดพระเนตรเห็นรูปนั้น จึงทรงดำริว่า รูปนั้นแม้เห็นปานนี้ ก็ถึงความสิ้นความเสื่อมไป โดยครู่เดียวเท่านั้น สาระในรูปนี้ไม่มีหนอ พระศาสดาทรงตรวจดูวาระจิตของพระนางเขมานั้นแล้ว จึงตรัสว่า เขมา เธอคิดว่าสาระมีอยู่ในรูปนี้หรือ เธอจงดูความที่รูปนั้นหาสาระมิได้ในบัดนี้ แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า เขมา เธอจงดูร่างกายอันอาดูร ไม่สะอาด เน่า ไหลออกทั้งข้างบน ไหลออกทั้งข้างล่าง อันคนพาลทั้งหลายปรารถนายิ่งนัก ในการจบพระคาถา พระนางดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับพระนางว่า เขมา สัตว์เหล่านี้เยิ้มด้วยราคะ ร้อนอยู่ด้วยโทสะ งงงวยอยู่ด้วยโมหะ จึงไม่อาจเพื่อก้าวล่วงกระแสแห่งตัณหาของตนไปได้ ต้องคล้องอยู่ในกระแสตัณหานั้นนั่นเอง ดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า สัตว์ผู้กำหนัดแล้วด้วยราคะ ย่อมตกไปสู่กระแสตัณหา เหมือนแมงมุม ตกไปยังใยที่ตัวเองทำไว้เองฉะนั้น ธีรชนทั้งหลาย ตัดกระแสตัณหาแม้นั้นแล้ว เป็นผู้หมดห่วงใย ละเว้นทุกข์ทั้งปวงได้ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่า มักกะตะโกวะชาลัง ความว่า เหมือนอย่างว่า แมงมุมทำข่ายคือใยแล้ว ก็นอนอยู่ในศูนย์ไส้ในท่ามกลาง แล้วก็รีบวิ่งไปฆ่าตั๊กแตน หรือตัวแมลงที่ตกไปในริมสายใย สูบกินรสของมัน ก็กลับมานอนอยู่ในที่นั้นอย่างเดิมฉันใด สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ผู้กำหนัดแล้วด้วยราคะ โกรธแล้วด้วยโทสะ หลงแล้วด้วยโมหะ สัตว์เหล่านั้น ย่อมตกไปสู่กระแสตัณหาที่ตัวทำไว้เอง คือ เขาไม่อาจเพื่อก้าวล่วงกระแสตัณหานั้นไปได้ ฉันนั้นเหมือนกัน กระแสตัณหาบุคคลล่วงได้ยากอย่างนี้ บาทพระคาถาว่า เอตัมปิเชตวานะวชันติธีรา ความว่า บัณฑิตทั้งหลายตัดเครื่องผูกนั่นแล้ว เป็นผู้หมดห่วงใย คือไม่มีอาลัย ละทุกข์ทั้งปวงด้วยอรหัตตมรรคแล้ว ก็เว้นคือไป ในการจบเทศนา พระนางเขมา ทรงดำรงอยู่ในพระอรหันต์ เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่มหาชนแล้ว พระศาสดาตรัสกับพระราชาว่า มหาบพิตร พระนางเขมาจะบวชหรือจะปรินิพพานจึงควร พระราชาโปรดให้พระนางเขมาบวชเถิดพระเจ้าข้า อย่าเลยด้วยการปรินิพพาน พระนางบรรพชาแล้วก็ได้เป็นสาวิกาผู้เลิศดังนี้แล เรื่องพระนางเขมาจบ